วันนี้ก็มาพบกับเจ้า Benz W สองศูนย์สี่ นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะฮะ เครื่อง สองเจ็ดหนึ่ง M สองเจ็ดหนึ่ง Evo นะ ก็เป็นเกียร์ เจ็ด speed นะ เกียร์ เจ็ด speed เขาจะเรียกว่าเกียร์จุดเก้านะ เดี๋ยวเปลี่ยนครั้งนี้นะฮะ เราจะใช้น้ำมันเกียร์เบนซ์แท้นะฮะ ต้องเปิดแข้งด้วย ก็ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวต้องยกรถขึ้นแล้วก็ถอดแผ่นเหล็กใต้ท้องถอดแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์นะ วันนี้เราจะเปลี่ยนกองเกียร์แล้วก็เอ่อ ยางอ่างเกียร์ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยว เรามายกรถขึ้นกันเลย ยกรถขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ยกหน้าหลังเลยนะ ยกให้มันเสมอกัน เพราะเดี๋ยวเวลาเติมน้ำมันเกียร์ พื้นต้องเสมอด้วย ต้องติดเครื่องเติมด้วยนะฮะ เติมจากใต้แข้งนะครับ รุ่นนี้ไม่มี เหล็กวัดน้ำมันเกียร์นะครับ เอาละครับ นี่ก็เปิดแผ่นเหล็กกับแผ่นพลาสติกออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เท่าที่สังเกตนะตอนนี้ เอ่อ นี่ ฝั่งนี้เริ่มซึมแล้วน้ำมันเกียร์ มีช้ำๆแล้ว อ่างเกียร์ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางอ่างเกียร์พอดีนะ เอ่อเขาเขียนไว้ด้วยนะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครั้งล่าสุด ยี่สิบเจ็ดทับหก นะ สองปี นี่มีซึมนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยว ปลดมอเตอร์แล้วเดี๋ยวเริ่มถ่ายน้ำมันเกียร์เลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ น็อตถ่ายน้ำมัน torque นะ ก็เป็นน้ำมันเกียร์แหละ ก็จะมีให้ถ่ายเพิ่มอีกนิดนึง หลังจากที่เราถ่ายน็อตที่แข้งตัวนี้นะครับ อ่างเกียร์ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายทั้งคู่เลย อันนี้ก็เป็นถ่ายจาก ลูกทอร์กนะครับ ก็จะค่อยๆไหล ตอนนี้ก็เปิดแข้งเรียบร้อยนะครับ นี่สมองเกียร์ นี่ก็แข้งเกียร์ เดี๋ยวเราไปดูสภาพน้ำมันเกียร์กับกองเกียร์ข้างนอกกัน ก็ออกมาครบทั้งสามอย่างแล้วนะ แล้วก็ น้ำมันเกียร์ในลูกท้อก็หยุดแล้วด้วย นี่คือน้ำมันเกียร์นะ โอ้โห แทบเต็มอ่างเลย หกเจ็ดลิตรนะ แล้วก็ในแข้งอีกพอสมควร สภาพกองเกียร์ สองปี เป็น ของเบนซ์นะ อืม ก็เดี๋ยว ผมจะตวงใส่แกลลอนดูนะ แกลลอนห้าลิตรกับสี่ลิตรนะสอง ก็เป็นเก้าลิตร เดี๋ยวดูว่าจะได้ทั้งหมดกี่ลิตร แล้วผมก็ทำหกที่พื้นไปพอสมควรเลยนะ ตอนถอดมอเตอร์ตัวนี้นะ น้ำมันก็ไหล ผมลองไม่ทันนั้นก็เต็มพื้นอ่ะ อันนั้นก็น่าจะมีแบบครึ่งลิตรกว่าๆเลยอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ตวงน้ำมันใส่แกลลอนเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งในแข้ง อันนี้เป็นห้าลิตรนะ ห้าลิตรเต็มไปละ อันนี้เป็นแกลลอนสี่ หนึ่ง สอง ตรงนี้สองลิตรครึ่ง แล้วพี่ที่ผมทำหกไปนะครับ ผมก็ตีซะ เกือบเกือบลิตร ลิตรหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นอีกลิตรหนึ่งก็สามลิตรครึ่งนะฮะ ก็น่าจะประมาณแปดลิตรกว่านะ ที่ถ่ายออกมาได้นะ ประมาณแปดลิตรครึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ เสา เสากันล้นเวลาเราเติม เราก็ต้องใส่คืน อย่างนี้ด้วย ก็เดี๋ยวทำความสะอาด แข้งแม่เหล็ก แล้วก็ เปลี่ยนยางอ่างนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบแล้วนะฮะ กองเกียร์ก็เป็น แท้เบนนะ น้ำมันเกียร์เก้าลิตร นี่เป็น จุดหนึ่งห้านะที่ผมใช้นะ เบอร์น้ำมันเกียร์นะ สองสามหกจุดหนึ่งห้านะ ยางอ่าง แล้วก็ผมเบิกน็อตถ่ายมาด้วยเพราะของเดิมอ่ะหัวมันเฟิกๆนะ เยินไปหมดแล้ว ก็เบิกน็อตแท้มาเลย ตัวสองร้อยกว่าบาทนะ ของเดิมจะเป็นหกเหลี่ยมนะ แต่เนี้ยดูไม่เป็นเหลี่ยมละ เยินไปหมดแล้ว ผมใส่เบอร์ไหนก็ไม่ค่อยพอดีนะ เบิกใหม่ สบายใจกว่า เหมือนกันเป๊ะ อืม โอเคนี่ก็เป็นยางอ่างนะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมทำการล้างแข้งนะ แล้วก็ประกอบ ไส้กรอง เตรียมเติมน้ำมัน ตอนนี้ผมก็ล้างแข้งเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะแม่เหล็กก็ล้างมาใหม่ๆเลยใส่ยางอ่างแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไป ประกอบไส้กรองเกียร์นะทำความสะอาดขอบ เอ่ออ่างเกียร์นะแล้วก็เดี๋ยวผมประกอบชุดนี้เลย เอาละครับตอนนี้น้ำมันเกียร์ผมก็ เอามาวางรอไว้แล้วเก้าลิตรนะ เดี๋ยวจะเติมด้วยมอเตอร์ตัวนี้นะแต่มันจะต้องเป็นสายเล็กนะรอบนี้รูมันเล็กนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะตวงใส่ แกลลอนนี้ไปก่อนเอาไปหกลิตรก่อน ห้าลิตรก็ได้อืมเดี๋ยวผมจะเติมไปก่อนห้าลิตรนะฮะ เราสตาร์ทเครื่องแล้วก็ สตาร์ทเครื่องเติมต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำมันกันว่าน้ำมันเกียร์เบอร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยข้างในมันเป็นสีอะไรนะ อืม สีก็ประมาณนี้นะ ก็ต้องเติมด้วยวิธีนี้นะครับเติมจากรูถ่ายเนี่ยแหละ พอเริ่มเต็มมันก็จะล้นออกมานะครับแล้วก็ปิดน็อต เอาละครับตอนนี้ผมก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เติมจนล้นแล้ว เติมไปสตาร์ทเครื่องไปด้วยนะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่า มันใช้น้ำมันเกียร์กี่ลิตรนะ นี่ที่ผมใช้ไปนะ แปดลิตร อันนี้ขวดที่เก้าผมเบิกมาเก้าลิตรนะขวดที่เก้าเหลือเท่านี้ เหลือ สามร้อยห้าสิบอ่ะ เหลือสามร้อยห้าสิบซีซี ตีกันเลขกลมๆนะ มันใช้ไปเกินกว่าแปดลิตรครึ่งนะ แปดจุดเจ็ด นะครับ ก็ ถ้าเป็น W สองศูนย์สี่ เกียร์ เจ็ด speed นะ แล้วถ่าย torque ด้วยนะ ก็จะ ใช้น้ำมันเกียร์เกือบเกือบเก้าลิตรนะ เบิกเก้าลิตรได้เลย ก็จะเหลือนิดหน่อย ลิตรที่เก้านะครับ แต่ผม ขอบอกคนที่ไม่เคยทำเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รถยุโรปประมาณนี้นะ พวก Benz บี เอ็ม นะฮะ อุปกรณ์ต้องค่อนข้างครบนะ แล้ว มันเปลี่ยนค่อนข้างยากนะ เพราะมันต้องเติมตรงรูถ่ายนะ แล้วรุ่นนี้ใช้เป็น รูเล็กด้วย เป็นท่อยางเล็กด้วย ผมต้องใช้เส้นนี้นะ ผมใช้เส้นปกติที่ผมเติมไม่ได้นะ ปกติ บี เอ็ม อะไรเฟืองท้ายอะไรผมก็ใช้ท่อเบอร์นี้นะ ก็จะเติมง่ายนะ พอมาปุ๊บ เป็นตัวนี้นะฮะ มันมีไอ้พลาสติกกันล้นนะ ตัวนั้นรูมันเล็ก รูมันใส่ได้แค่เบอร์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำเองก็ต้องคิดดีๆนะว่าอุปกรณ์พร้อมหรือเปล่า แล้วบอกได้เลยว่าเปลี่ยนยากนะ ไม่ง่ายนะครับ ถ้า ไม่ชัวร์อุปกรณ์ไม่ครบ ไปให้อู่เปลี่ยนดีกว่า อู่ที่ชำนาญรถพวกนี้ด้วยนะ ไม่ใช่อู่ทั่วๆไปจะทำได้หมดนะ ผมแนะนำว่าต้องเป็นอู่เฉพาะทางนะ ที่เขาทำ รถยุโรปแล้วน้ำมันเกียร์บอกเลยว่า แท้อย่างเดียว ผมไปที่ไหนมาทุกคนบอกว่า อย่าใส่เทียบเลย อย่าใส่ยี่ห้ออื่นเลย เกียร์พวกเจ็ด speed พวกเกียร์จุดเก้าเนี่ย เขาขอน้ำมันเกียร์เบนซ์แท้นะ แล้วก็จะเป็น ที่มันลงท้ายจุดห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้านะสำหรับเกียร์เจ็ด speed นะ ตัวนี้ใส่ไม่มีปัญหา ถ้าเป็น ใส่น้ำมันเกียร์พวก ยี่ห้ออื่นนะ ก็หลายๆคนบอกนะ เกียร์กระตุก บางคันถึงกับเอ่อวงจรเกียร์พังนะ แผงวงจรนะ ก็ สามสี่หมื่นนะ ตัวนั้นหนักนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอา รถลง แล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูนะฮะว่าหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วเป็นยังไง แต่รถคันนี้มาด้วยอาการปกตินะ เกียร์ไม่ได้เสียนะ ก็ เกียร์เจ็ด speed นะ มันจะเปลี่ยนเร็วๆหน่อย เกียร์มันจะค่อนข้างชิดนะครับ โอเค เดี๋ยวให้รถไปก่อนสักนิดนึงนะ โอเคครับ ไปกัน เกียร์เปลี่ยนนิ่มเลยฮะ เดี๋ยวออกโค้ง เกียร์ค่อนข้างชิดหน่อยนะ เจ็ด speed มองอาจจะมองไม่ค่อยทันนะ ประมาณนี้ฮะ เกียร์เจ็ด แปดสิบ ผมก็นับให้ไม่ทันนะ บอกตรง แต่ผมรู้ว่ามันจะเกียร์เจ็ดเนี่ยมันจะเข้า แปดสิบ นิดๆ ถ้าคันเร่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้ครับ เกียร์เข้าเนียนกริบเลยนะ อืม อืม เข้าแบบไม่มีโดดเลย ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์เจ็ดไม่ถึงนะ มันต้องแปดสิบนิดๆนะ นี่ผมพยายามกดคันเร่งลึกๆหน่อยนะ เพื่อให้เกียร์มันลากยาวนิดนึงนะ อืม เดี๋ยวออกโค้งหน่อย แต่รถค่อนข้างเยอะ ความรู้สึกต่อเกียร์นะฮะ เกียร์แบบต่อไม่รู้สึกเลยนะ ต่อสนิทเลย เดี๋ยวผมจะกดคันเร่งเบาๆนะ รอบนี้นะ ขี่แบบปกติเลย เกียร์จะเปลี่ยนที่แบบพันรอบนิดๆนะ เปลี่ยนที่รอบต่ำมากๆนะ คันเร่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปสรุปต่อกันในบ้านครับก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ Benz W สองศูนย์สี่ คันนี้นะฮะ วันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะ ก็รุ่นนี้ถ้าถ่าย torque ด้วยก็ เก้า ลิตรนะ เตรียมไว้ได้เลยนะ เก้า ลิตร ลิตรละ ห้าร้อยห้าสิบ นะ วันนี้หมดไปค่าของ เจ็ดแปด พัน นะฮะ สำหรับกองเกียร์ แล้วก็ยางอ่างเกียร์ น้ำมันเกียร์นะ แล้วก็น็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยดีแบบรถคันนี้นะ รถคันนี้ เอ่อ เหลี่ยมเริ่มไม่ค่อยดีนะ ผมเปลี่ยนเลยตัว สองร้อย กว่าบาท ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะสำหรับใครที่อยากจะ ดี ไอ วาย เปลี่ยนน้ำมันเกียร์สำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะ ก็ ขั้นตอนประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะ หรือว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมผมแนะนำให้ไปอู่ เฉพาะทางนะ อู่ต้องอู่เฉพาะทางนะ ไม่ใช่อู่อะไร ก็ทำได้นะ ก็ เกียร์ซ่อมค่อนข้างแพงนะลูกนี้นะ เกียร์ เจ็ด speed จุดเก้านะ ถ้าใครเคยซ่อมจะรู้ราคานะฮะ หนักเลยบอกเลย เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเรื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ แท้เบนซ์ ผม แนะนำว่าแท้เบนซ์อย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ